คลิปของ 2how ในช่วงหลังๆนี่นะครับ ถูกบันทึกด้วยกล้อง Lumix S9 แล้วก็ใช้ format ที่เรียกว่า MP4 Lite ในการบันทึก ตัว MP4 Lite เนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาเฉพาะในตัว S9 โดยเฉพาะนะครับทำไมถึงเลือก format นี้มันมีหลายเหตุผลมาก อย่างแรกก็คือมันเล็กครับ ตัว MP4 Lite เนี่ยถ้าเทียบกับ MOV ขนาดไฟล์เนี่ยจะประมาณสักน้อยกว่าประมาณสัก 40% ได้ ถ้าเทียบกับ MP4 ธรรมดาก็น้อยกว่าประมาณ 20% ทำให้ไม่เปลืองเนื้อที่ในการทำงาน แล้วก็เวลาถ่ายโอนเข้าไปที่สมาร์ทโฟนมันก็จะง่ายนะครับ ตัดต่อง่าย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการถ่ายแบบที่เป็น full sensor หรือว่าที่เรียกว่า Open Gate นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะถ่ายที่ format 3:2 แล้วก็ resolution ค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเทียบกับ 4K ตัวนี้ถ้าสเปคจริงๆ มันจะเขียนว่า 3.8K แต่จริงๆ resolution มันสูงกว่า 4K นะ เพราะว่า 4K เนี่ยเวลาเขานับเขาจะนับตามแนวนอน แล้วเขาก็เรียกว่ามันเป็น 4K เอา resolution ตรงนั้นมาคุย แต่ตัว MP4 Lite เนี่ยแนวนอนอาจจะไม่เท่านะครับ อาจจะน้อยกว่าเล็กน้อย แต่ความสูงเนี่ยโอ้โห สูงกว่ามาก มันก็เลยได้ resolution ที่ค่อนข้างสูงกว่าตัว 4K แล้วมันเอามาทำอะไรได้ ก็เอามาทำเป็นวิดีโอแนวตั้ง แนวนอน จะ zoom in zoom out มันไม่สูญเสียคุณภาพเยอะนะครับ อันนี้ค่อนข้างดี แล้วก็จากที่ได้ลองนะครับ หลายคนบอกว่าMP4 Lite เนี่ยมัน format มันจำกัดนู่นนี่นั่น มันเป็นแค่ 420 10 บิต แต่อย่าลืมว่าตัว S9 อ่ะเรามี Real Time LUT เราไม่ต้องไปแคร์เรื่องการ grading สีอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งจริงๆ MP4 Lite พี่อ๋ก็ลองเกรดมันก็เกรดได้นะเพียงแต่อาจจะไม่ได้แบบยืดหยุ่นเท่าพวก Log พวกอะไรที่มันเป็น format MOV อะไรพวกนั้น แต่มันก็ยังทำงานได้ดี แต่ทีนี้เราไม่ต้องทำไง เนี่ยทุกวันนี้ก็คือเอาจากตัวนี้นะครับโยนเข้าแล้วก็ตัดต่อเลยได้สีแบบที่เห็นนี่เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ย้อมสีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช้ Real Time LUT บนตัวกล้องเลยจบ มันก็ง่ายนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของ MP4 Lite ก็คือว่าเรารู้สึกว่าคุณภาพมันได้อะมันไม่ใช่แบบที่อ่านสเปคแล้วก็มานั่งพูด ซึ่งอันนั้นอยากให้ลองดูก่อนไหมลองดูก่อนไหมครับว่ามันดียังไง เพราะว่าบางครั้งที่อยู่ในสเปคเราอาจจะมองว่าโอ้มัน25-30 frame per sec ไม่มีนู่นไม่มีนี่ แต่ในความเป็นจริงเราใช้ประมาณอย่างนี้เนี่ยพี่อ๋าวทำคลิปมาเป็น10คลิปแล้วมั้งลองย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วมันก็สะดวกรวดเร็วนะนำเข้าไปตัดต่อในสมาร์ทโฟนใน mobile device ได้เลย แต่อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตัดต่อใน mobile device นะครับ ก็นั่งทำบนเครื่องMac mini เนี่ยก็ทำงานได้ ลองดูครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ มันมาเรื่อยๆ ต้องลองเปิดใจใช้งานดู จะเห็นว่ามันช่วยงานเราได้เยอะจริงๆ